สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปลาในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอักษรนำค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ สำหรับอักษรนำนะคะ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเรียงกัน และผสมด้วยสระเดียวกัน ซึ่งจะมีอยู่2ลักษณะนะคะ ลักษณะที่1ค่ะ พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ เช่นคำว่าขยับ อ่านว่าขยับ จมูก อ่านว่าจมูก ฉลาม อ่านว่าฉลาม ตลาด อ่านว่าตลาด ต่อมานะคะ เรามาดูอักษรนำในลักษณะที่2กันนะคะ เป็นพยัญชนะ2ตัวเรียงกัน เรียกว่าอักษรนำ ตัวหอเป็นอักษรนำแต่ไม่อ่านออกเสียง อ่านออกเสียงอักษรตัวหลังตามอักษรนำ ดังนี้นะคะ ก็จะมีเหล่านี้นะคะ หอหีบนำงองู หอหีบนำยอหญิง หอหีบนำนอหนู หอหีบนำมอม้า หอหีบนำยอยักษ์ หอหีบนำรอเรือ หอหีบนำลอลิง และหอหีบนำวอแหวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำที่มีหอหีบนำงองู เช่น หงาย หงอย เหงา เง่า นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาออกเสียงนะคะ มันจะออกเสียงเป็นตัวงองูนะคะ ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวที่2ค่ะ ไม่ออกเสียงตัวหน้านะคะ ต่อมานะคะ เป็นคำที่มีหอนำยอหญิงและยอยักษ์นะคะ เช่น ย่า หญิง เย้า ยา นะคะ ต่อมานะคะ คำที่มีหอหีบนำรอเรือและลอลิงค่ะ เช่น หรูหรา ร้อย หลุม หลาก ต่อมานะคะ คำที่มีหอหีบนำนอหนูและมอม้าค่ะ เช่น หน้า หนาว หมาย หมอง ต่อมานะคะเป็นคำที่มีหอหีบนำงองูและวอแหวนค่ะ เช่นหงาย เหงา หวาย หวีด ต่อมานะคะจะเป็นคำที่มีอนำยอนะคะ ซึ่งจะมีแค่4ตัวเท่านั้น 4คำเท่านั้นนะคะ ยา อยู่ ยาง อยาก เหล่านี้นะคะเราก็จะเรียกว่าอักษรนำนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนความรู้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปาจะลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ